สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับไร่โภคภัณฑ์บ้านแจงแมงหมู่สองตำบลชำอำเภอกันทรลักษ์ครับ ปีนี้การทำทุเรียนนะครับค่อนข้างที่จะยากเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับคือแล้งยาวนานแล้วก็แล้งเยอะอุณหภูมิทะลุสี่สิบแล้วครับปีนี้เลยทำให้ทุเรียนนี้ค่อนข้างจะร่วงนะครับติดน้อยนะครับแต่สวนอื่นๆก็ร่วงกันละนาวแล้วครับแต่ว่าสวนผมยังยังโอเคอยู่ครับยังพอได้เห็นได้ชื่นชมอยู่นะครับนี่
Yes. Okay. Okay.
หลังจากที่นับดูโดยรวมๆแล้วนะครับแต่ละต้นก็อยู่ติดลูกอยู่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ลูกนะครับก็ไม่ต่ำกว่านี้นะครับก็ถือว่าโอเคครับปีนี้ สวนทุเรียนเรานี่ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาอยู่ในสวนได้โดยที่ไม่มีสารเคมีเพราะว่าเนื่องจากสุขภาพไม่ค่อยดีก็เลยต้องใช้เป็นอินทรีย์นะครับทำให้เราสุขภาพค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
Yes.
ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์โฟทีนะครับที่ทำให้ผมได้มาทำสวนทุเรียนแล้วก็จากเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับทุเรียนก็โตเร็วนะครับได้ผลผลิตก่อนกำหนดนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปลอดภัยกับสุขภาพของเรานะครับ